ดูปกติดีนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตานะนี่เห็นตาจมูกปากเนาะ
ครับ
นะเนี่ยอันนี้จะเป็นตา นี่จมูกนี่ปากนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ดูดีนะครับ แต่ว่าผิวเขาใสๆนะมันเลยจะเห็นเหมือนโครงกระดูกเนี่ยนะ
ครับ
ครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระดูกต่างๆเนาะ เห็นมือสองข้างนะก็ดูดีนะ มือมาไขว้กันตรงนี้เนาะ แล้วก็เท้าสองข้างตรงนี้นะครับ ก็ดูปกติดีเลยนะ นี่ก็พวกหัวใจอวัยวะต่างๆก็ดูดีเลยครับ ดูสมบูรณ์แข็งแรงดี นี่เพศที่อยู่ตรงนี้นะ คือหมอคิดว่ามันดูแบบมีอะไรแหลมๆออกมาอยู่นะฮะแวบๆแวบๆก็เลยคิดว่าถ้าให้เดานะน่าจะไปทางผู้ชาย
ครับ
แต่ว่าแก แบบยังไงล่ะ เอาก้นอยู่ข้างล่างอ่ะ มันเลยดูยากนิดหนึ่ง นี่จะเป็นกระดูกต้นขาเนาะนี่เท้าสองข้าง
อืม ครับ
เนี่ยคือถ้าเพศก็จะอยู่ตรงแถวเนี้ยแหละ แต่นั้นเมื่อกี้มันเห็นอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาหันข้างให้แล้ว เนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนมีอะไรแหลมๆอยู่ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าน่าจะไปทางผู้ชายนะ
อืม ครับ
จริงๆเพศก็เพิ่งเริ่มสร้างแหละคุณแม่ ก็คือยังไม่ได้ชัวร์ 100% นะ แต่ว่าก็คิดว่ามันมีอะไรแหลมๆอยู่ตรงเนี้ยเนาะครับ มันน่าจะใช่อยู่ <laughs> แต่ว่าไม่แน่นะ
อืม
ต้องดูรอบหน้าถึงจะชัวร์นะมันอาจจะถูกหลอกก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร <laughs> ยังอ่อนอยู่เนาะต้อง
อันนี้ก็ ใช่ครับ อันนี้วัดขาเนี่ยก็ได้10
อืม
ขาเนี่ยได้14บวก2นะ แล้วก็ลำตัว เนี่ยได้15บวก3ก็แสดงว่ากินอาหารได้พอดีนะครับ เนี่ยตรงนี้จะเป็นหัวเขานะ
น้ำหนักของเราแต่ว่าพุง ใหญ่
ครับ หัวก็ได้15บวก2ก็น้ำหนักก็ตามเกณฑ์ดีแสดงว่า
อ๋อ
อาหารที่กินเข้าไปก็ทำให้ลูกโตตามเกณฑ์ปกติดีครับ
โอเค
เนี่ยอันนี้จะเป็นหน้าตาด้านข้างครับ เราก็จะเห็นเนี่ยตาจมูกปากเนาะพอดูออกเนาะ อันนี้เป็นหน้าผาก
ครับ
เนี่ยเขาก็นอนอย่างเงี้ย กระดูกสันหลังอะไรต่างๆก็ดูดีหมด แต่ว่า เนี่ยขาจะอยู่ข้างล่างเพศเลยดูยากใช่ไหม
ครับ
แต่มันก็มีอะไรแหลมๆตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่เป็นไร
<laughs> พวกรกก็ดีนะครับ อันนี้ก็คือจะเห็นรกอยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ ปากมดลูกคุณแม่จะอยู่ข้างล่าง ดังนั้นพวกรกเกาะต่ำก็คือไม่มีนะ ก็คือเป็นรกปกตินี่แหละ
อืม ขอบคุณ